สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ อ่าต้น nectarine นะครับท่านผู้ชมดูครับโคตรดกเลยครับ ผมนึกว่าองุ่น อันนี้หลังจากการแต่งกิ่งมาแล้ว สี่ห้าเดือนนะครับตอนนี้เราจะมีการคัดลูกนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยว ตอนนี้ผมหาบันไดก่อน บันไดไม่มีครับผมดูครับดกครับผม ดกพิลึกครับ ขนาดลูกเล็กนะครับนี่ถ้าลูกใหญ่ๆขึ้นมานี่ไม่ต้องพูดถึงครับกิ่งหักครับแน่นอน นี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินชม อันนี้ต้นนี้ไม่เท่าไหร่ครับต้นนี้ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวต้นนี้โอ้โหหนักครับผม รูดทิ้งเลย มาเดินชม ตอนนี้เรากำลังจะทำนะครับต่อต่อไปเราจะกลับมาดูอีกว่า มันจะร่วงเยอะไหม นี่ครับผม แต่ลูกก็ประมาณนี้แหละครับ สี่ห้าลูกครับผมดกครับนึกว่าลองกองครับท่านผู้ชม ดกครับผม ขนาดลูกยังไม่ใหญ่นะครับเนี่ย แต่ลูกใหญ่สักหน่อยอย่าว่าบาป โอเคครับ โอเคครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชม ดูครับ นึกว่าองุ่นครับผม เอาประมาณสองลูกพอนะครับ เอาเยอะครับ แบบนี้ก็เช่นกันครับผม แค่สองสามลูกพอโอ้ยสองลูกพอแหละเดี๋ยวมันลูกไม่ใหญ่ เดี๋ยวลูกจะไม่ใหญ่ครับออกเยอะ ติดเชือกนี้ก็ออกครับผม ลูกนี้ติดกันไม่สวยครับเอาแค่ลูกเดียวพอ นี่เราต้องการลูกใหญ่ๆ เก็บไม่หลายรอบครับ เก็บสองสามรอบพอ มันเยอะเกินครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ทั้งฤดูกาลครับ ช่วงเดือนนี้ เดี๋ยวก็ดีรุนนะครับ มีอะไรลูกแบบนี้ก็ปิดทิ้งครับ ให้มันสับวางจะดีที่สุดครับ สับวางซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา นะครับ โอเคครับ ไปต้นอื่นต่อครับ มา <laughs> นะครับ ต้นใหม่นะครับ เจอใหม่นะครับ เอาสามลูกครับท่านผู้ชม ปิดออกครับ ลูกไหนไม่สวยนะครับท่านผู้ชมดูครับ ลูกไหนไม่สวย ลูกไหนสวยก็ จำเป็นนะครับ เลือกเราต้องเลือกนะครับ ลูกไหนไม่สวยเราก็เอาออก ลูกไหนไม่จำเป็นออกครับ ตัดสินใจยากครับ ถ้ามันมีลูกสวยหลายลูกพร้อมกัน ก็ต้องดูดีๆครับ ผ่านไม่ได้ ถ้ามันเยอะเราก็รูดครับ ปิดทิ้งครับผม เอาระยะห่างครับ เอาห่างมากๆ
ไปโคครับ
เอาบัก
ไปนั่นโคนไปนั่นโคน
แกไปนั่นปุ่น มัดเจีย
มีสามคนอยู่นั่นน่ะ
เลยมา
ไปนั่นพุ่นพุ่นนะ
เห็นหน้ามันอยู่
ไปรถไถ
เต็มดินนะครับ <laughs> หลังจากคัดลูกทิ้งนั่นแล้วนะครับ เดินช้าๆก่อน
สิถ่ายลง เปิดอยู่
ชัดเจนนะครับ <laughs> ระยะห่างก็ประมาณนี้แหละ ชิดกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวลูกไม่ใหญ่นะครับ สองลูกสามลูกเนี่ยพอดี ลูกใหญ่เก็บง่าย เก็บสองรอบจบ ไม่ต้องเก็บหลายรอบ อืม เจ้าลูกไม่มากเจ้าคุณภาพครับ เราจะไม่เก็บหลายรอบ นะครับเพราะว่าเรามีหลายสวนครับ เราเก็บประมาณสองรอบสามรอบก็
กินข้าวบ่เพิ่น
จบแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม แถวนี้เราก็เสร็จแล้วเราจะไปแถวใหม่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม เดินไปเดินมาจะลื่นลูกแก้วครับ <laughs> มันลื่นนะครับผม ลูกมันใหญ่แล้วมันลูกแก้วแล้วครับมันคนที่เขา ลื่นลูกแก้วครับ เดินไปเดินมาล้มครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็เต็มพื้นเหมือนเดิมครับผม นับวัน เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไป ของเคลื่อนย้ายครับ โอเคไปก็ไปก่อนครับ <laughs> นะครับต้นไม้นะครับ เปลือกไม้นะครับเอาสามลูกครับท่านผู้ชม ปิดออกครับลูกนี้ไม่สวยนะครับท่านผู้ชมดูครับ พร้อมกัน ก็ต้องดูดีๆครับ ผ่านไม่ได้ ถ้ามันเยอะเราก็รูดครับ ปิดทิ้งครับผมเอาระยะห่างครับเอาห่างมากๆ หลังจากทำงานเสร็จนะครับผม หลังจากเสร็จสิ้นการปิดลูกแล้วนะครับผล ของการปิดลูกก็แบบนี้แหละครับผมเกลื่อนดินแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับเต็มดินเลยครับ ลูกนี้จะเป็นลูกที่เหลือจากการคัดลูกนะครับ คัดไซส์หรือว่าลูกไหนไม่สวยนะครับเราจะปิดทิ้งครับ เอาเฉพาะลูกที่มันสวยๆลูกไหนไม่สวยเราก็ไม่เอาครับ เปลืองปุ๋ยครับผม เอาระยะห่างไว้ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผม ส่วนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้น เราจะไปสวนใหม่ต่อ ก็เสร็จสิ้นครับได้ระยะห่าง ได้อะไรก็เรียบร้อยครับ ลูกใหญ่ น่าจะใหญ่ครับปีนี้ คงจะใหญ่มาก กำลังจะเลิกงานครับอีกสักครู่ วันนี้เก็บสัมภาระเก็บอะไรก่อน เอาเก็บสัมภาระตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนครับ ท่านผู้ชม แล้วสักครู่เราก็ทำการเดินทางกลับบ้าน โอเคครับผม ถ้าหากใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยาดีแล้วนะ
แล้วท่านผู้ชม
ว่าไปออกไป
เสร็จสิ้นแล้วครับผมกำลังเดินกลับแคมป์ครับ ตอนนี้ลัดป่าลัดเขา โอ <laughs> เค